วิกเกอร์มายกครับมันจะเล่นเร็วคิมเตเกือบตายครับนิดเดียวแต่เต่าเอ็กซ์ดันที่ด้านบนครับยังไม่ได้กลับมาแอซิเซนเดอร์กลับมาแล้วครับและดีฟ็อกตายครับแครี่ครับของเคฟซีทารอนและอัมพพียังอยู่กลางวงครับและควงหมาควงหมาควงหมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยควงหมาชอบไหมชอบไหม
เฮ้ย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  เอาดิฟ็อกตาย เอา โอ้โหชอบมา
นี่ไงชอบมาไหมล่ะนะครับโทนี่โดนแทงไปอีกหนึ่งทีครับและด้านขวาครับเอาหมูพีโดนแบบจะสามต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งเรียบร้อยและมีก่อเกิดครับแต่สี่คนอย่างนี้ยังไงก็ตัวระเบิด
โอ้โห ไปครับผม
โอ้เอสมารออยู่สวัสดีพรุ่งนี้ไม่มีครับขยับพุ่มไปครับกินเซนเตหนีแล้วนะจ๊ะเอ๋เจอเต่าเอ็กครับยังไงก็จะเอาไปให้ได้แต่เต่าเอ็กดูดเลือดกินกลับมาโชว์สเต็ปครับแล้วพยายามจะยื้อและยื้ออย่าบอกนะหรือนึกว่าจะยื้อได้แต่เอเลสเก็บเต่าเอ็กไปด้านขวาอัมพีไล่ไอป๊อปโปและเก็บเอเลสมาโดยตัวของหมูหวานฮะและไปเก็บอีกหนึ่งคนครับอัม
ฟิกเลยครับ เราดิ้นดิ้นดิ้นโอ้สแต็กขึ้น โอ้โหเกินครับ
หนึ่งโอ้แล้วเกสเซอร์เข้ามากลางวงล้อมป่าใส่ลูหายไปเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวจะเล่นต่อไหลเข้ามาใส่ท่าของเดอะเวิร์มาตรงนี้เรียบร้อยครับเป็นสองตัวจากทางฝั่งของเกสเซอร์เราเล่นกันใต้ป้อมตรงนี้กลัวรัวกันเข้ามาจังหวะแบบเบียดเสียดใส่ทางฝั่งของโอเวอร์ฟลายไหลมาเสียไปถึงสามตัวแล้วจากทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับแล้วโอเวอร์ฟลายตรงนี้ไปถึง
โอ้ยเดอะเวิลด์โดนแล้ว
tower ที่สอง tower แรกยังไม่แตกเลยเปียวจะเล่นอยู่กดแข็งใส่หน้ามาหนึ่งทีตรงนี้แฮปปี้เอาตัวรอดออกมาได้โอเวอร์ฟลายตามมาเล่นต่อแต่ว่ามีการกดแข็งจากทางฝั่งของนนท์เอาตัวรอดออกมาได้เหมือนกันครับ
แต่เจอหน้าครับ
แต่ก็เจอกันที่ตรงหน้าของแอลขวาตรงนี้แล้วขยับจะไปล้วงด้านหลังตรงนี้จะได้เกสเซอร์แล้วได้มาด้วยครับแต่ว่าเสียชีวิตเล่นไปครับเกิดขึ้นมาใหม่จังหวะนี้กดแข็งได้อยู่เกสเซอร์แล้วไปเล่นใส่ตัวของเดอะเวิลด์ครับเสียชีวิตแรกขึ้นไปเกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้เจอหน้าของเฟิร์สฟันอยู่กดเคลียร์มาก็จริงแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีจังหวะจะเล่นต่อทางด้านเกสเซอร์เอาตัวออกมาได้มีอาญาขึ้นมาขี่ช่วยเอาไว้ครับ
เอ้ย หนึ่งสี่ โอ้โห โอ้โห ขี่ทันครับโอ้โห แล้วเปิด object ได้ก็ไม่แน่ครับ
ดึงเข้ามาเล่นกับโอเวอร์ฟลายจัดหนักจัดเต็มตรงนี้แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้บอลไม้เหมือนจะไม่โดนด้วยครับเปิดในเจ้าสุเรียมาโซนไว้ก่อนจากฝั่งอิสราเอลรอจะเล่นอยู่ครับโนโนยืน หาจังหวะเล่นเหมือนกันแล้วกดตัวแข็งมาด้านหน้าแต่ไปเปอร์ที่ทันหลับลึกเข้ามาตามก่อนตัวแรกแล้วสับมาตรงนี้จะกดล้างเล่นทางจากฝั่งของทีมงาน พี เอส จี ครับแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับ แล้วฟลิกมาเก็บตรงนี้จากฝั่งของนูนู
โอ้โห double kill โดยลิเลน่าของนูนูครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย